เฮ้ยหล่อแก เฮ้ยหล่อ
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
ของสาวขอเบอร์หน่อยดิ
0801911150
อะไรนะไม่ทัน
0801911150
โอเคโอเค กริงกริง
เหรอ
ฮัลโหลโอเคโอเคใครแหละ
เออฮะ
จุ๊บจุ๊บ ดิวไข่ Nong Beam กินนี่สิ
อะไรอ่ะ
ใบไม้อะชอบกินไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
คนหรือหนอนเนี่ย
หนังตาเขียว
หนอนดักแด้
วันที่จับมือกัน เธอกับฉันนั้นลืมบ้างไหมว่าเมื่อไร จำอะไรได้บ้างไหมว่าสุดท้าย
มึงวันนี้วันเกิดไอ้บีมนี่ว่ะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดบีป่ะ
นี่ไงตอนนี้ก็อยู่ท่าน้ำซื้อเค้กที่นนท์เบเกอรี่ปะล่ะ
เออปะ
ไปดิปะ เราจะเอาเข้าไปเซอร์ไพรส์ยังไงวะ
เข้าไปที่บ้าน
ฮัลโหลเบน เออเนี่ยปางอยู่หน้าบ้านบีมแล้วว่ะ เออจะเซอร์ไพรส์วันเกิดบีม เบนจะบอกว่าอะไรปะ อ่าโอเคโอเคจ้ะ โอเคหายไวๆนะโอเคโอเคโอเคจ้ะจ้ะ
เฮ้ยมันจะ รู้เปล่าวะ Happy birthday to you day to you.
บีมทำอะไรกันน่ะ
มาฟังช่วยด้วยมาฟังช่วยของด้วย
ไม่อะไรอ่ะ ยิ้มเชียวนะ
พี่บัวลอย บีม
ท่านกำลังเข้าสู่ ริการรับฝากหัวใจ
ฮัลโหลมาปัง ฮะ อะไรนะ พี่โบลอยกับไอ้บีมได้กันแล้วเหรอ เฮ้ย แล้วบีมมันไม่ยอมด้วยเหรอ เออ เดี๋ยวไปฟ้องร้องให้ละกัน
การละเมิดสิทธิ์ละเมิดตามพจนานุกรมหมายถึงล้วนเกิดหรือฝ่าฝืน จารีตประเพณีหรือกฎหมายที่บัญญัติไว้ การละเมิดสิทธิส่วนบุคคล การละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหมายถึงการที่บุคคลใช้เสรีภาพของตนมากเกินไปหรือใช้สิทธิของตนเกินขอบเขตจนไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น คือทำให้ผู้อื่นเกิดความเสียหายเสียชื่อเสียงได้รับผลกระทบจากการกระทำนั้น การละเมิดคือการประทุษร้ายที่ผิดกฎหมายต่อสิ่งใดๆของบุคคลที่กฎหมายคุ้มครองการละเมิดตามกฎหมายแพ่งมาตรา 420 ความว่าผู้ใดจงใจหรือประมาท เลิงเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดแก่กฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิ์อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้ ท่านว่าผู้นั้นละเมิดจำต้องใช้ค่า สินไหมทดแทนเพื่อต้องการนั้น การใช้สิทธิ์ที่ก่อให้เกิดความเสียหายมาตรา 221 การใช้สิทธิ์ซึ่งมีแต่จะทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นนั้น ท่านว่าเป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายซึ่งความละเมิดที่จะเกิดขึ้นตามมาตราที่กล่าวข้างต้นได้นั้น ต้องมีการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตเกิดขึ้นความเสียหายแก่ผู้อื่น จึงถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยมิชอบด้วยกฎหมายเว้นแต่เป็นการกระทำที่ประสงค์ต่อผลอันเป็นธรรมดาแห่งสิทธิ์ที่ผู้กระทำมีอยู่ การกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายอันฝ่าฝืนต่อความจริงมาตรา 223 ผู้ใดกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความอันฝ่าฝืนต่อ ความเป็นจริง เป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงหรือเกียรติคุณของบุคคลอื่นก็ดีหรือเป็นที่เสียหายแก่ทางทำมาหากินได้หรือทางเจริญของเขาโดยประการอื่นก็ดีท่านว่าผู้นั้นจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่เขาเพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันเกิดแต่การนั้นแม้ทั้งเมื่อคนมิได้รู้ว่าข้อความนั้นไม่จริงแต่หาว่าจะควรรู้ได้
กี่ปีแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อลองคิดคำนวณดูกันนานๆ จะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบานก็ไม่พ้นมาบรรยายให้กันฟัง กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คืนนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟน